เลยนะไทยโอเคเยี่ยมไปเลย
มา
บอกได้เลยว่าที่นี่คือสวยมาก
ที่นี่คือสวยมากทุกคน
ที่นี่เป็นเมืองเป็นเมืองเป็น
มันดูกัน ที่นี่เป็นเมือง แล้วทำไมรถไฟแบบนี้เนี่ย
มันแค่แบบไอ้รถ
มันบักนิดนึงนะ นี่นี่
มันสวยนะครับทุกคนสวยมากๆ
มันสวยมากๆเลยนะครับ
ใครจะมาที่สวนน้ำบอกได้นะครับ
แอะ ใครจะมาเล่นสวนน้ำก็บอกได้เลยนะครับแต่ไม่มีสเกลิตันอยู่ด้วย
ไม่แน่ใจ มันกี่เปอร์เซ็นต์
เฮ้
มามาไปต่อไปต่อเตรียมมือไว้แล้วเร็วๆด่วนๆอ่ะคลิปอีกแค่นิดเดียว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว อัปโบอัปโบอยาก
บอกเลยว่าที่นี่สวยมากครับ
เล่นบ้าง
ที่นี่
เร็วๆก็พิมพ์อัปโบอยากเล่นบ้าง อัปโบ
อะไร นี่ นั่งเดี๋ยวหนูจะนั่งตามมัน นั่ง เยี่ยมไปเลย หนูจะขับตามไปด้วย
ที่นี่สวยมากนะครับ
สวยมากๆเลยครับ
เอ๊ะ
เดินไปตัวเอง
เอ๊ะ
เดินไปตัวเอง
อ่าผมโดนถีบ
<laughs>
ผมโดนถีบ จากพี่ปิ่ม
มาใหม่
โดนถีบ
Oh my god
มาใหม่
ผมโดนถีบจากพี่ปิ่มพี่ปิ่มถีบผม
มา
ก็พิมพ์เป็นตากล้องเหรอ
บอกเลยบอกเลยว่าที่นี่งดงามมากไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้วนี่พี่ปิ่มถีบผม
นี่
เด้ง
ทีม ทีม
เอ้
เฮ้ย
ยอย่าพี่
เออ
เกตพัก
อันนี้ของเรานะ
กี้บอกว่า
ทำไมต้องพูดแบบนี้อ่ะ เหม็นยิบหายเลย
กูโดนถีบอีกแล้ว
เออ
เออด
ให้อัปีโหลดบ้าง
พี่ก็ไปพ้นเลย
ตัวไว้ผม
ให้อัปโหลดบ้าง ให้อัปโหลดบ้าง ให้อัปโหลดเล่นบ้าง
น่าจะโดนบ้าง เหี้ยมันถีบ ไปไม่ถึง
ไปไป
พี่รุนหนู
มา มา
คอยดูโอ้
มันจะกลับเล่นเลยนะ พี่รุน
<laughs>
หนัก
เออ
ตัด
ไป เอออ้าว
หนูจะไปก่อนก็แล้วกันนะ ตามมาทุกคน
คอยดูพี่นนท์มันถีบเนี่ย
ไม่ต้องโดนอะไรหรอกมันโดนเกม ปิดไอ้ลูก
กล้วย
นั่งรถไฟเองก็แล้วกัน
เร็ว
เฮ้ยหนูใกล้กำลังไปหาพี่แล้วหนูใกล้กำลังไปหาพี่ละ
พิงกี้ขอบอกว่าขอเล่นโทรศัพท์ได้ไหมเราเป็นพี่น้องกัน
อ้าวมา
พี่ไม่ต้องมาพี่ไม่ต้องพี่ไม่ต้องไปนะเดี๋ยวหนูตามไปหนูจะไปหาพี่เลย
มีคนแอบดูอยู่นะมีคนแอบดูผลงานอยู่นะ
ถีบ ถีบ
จะมีคนตามไป พี่จะดันหนูอีกแล้วใช่ไหม
<laughs>
พี่จะ รถไฟขบวนเดียวกันรถ อ่ะหนูรุ่นพี่หนูรุ่นพี่
โอ้ย
ไป
เมื่อกี้สารอยากสารภาพอะไรไหม
อ่า
ได้ยินหมดแล้วแหละ
พี่กี้มานี่ก่อน
ใจนะอ้าวข้ามาได้ไงน่ะ
ยา นี่อ่าหนูพี่รุ่นหนู หนูรุ่นพี่พี่รุ่นหนู มาไปขึ้นขึ้นไป เดี๋ยวนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่ง จอด หนูพี่อย่าไปไม่ได้
ทำไม เออถ่ายคลิปไปด้วยเลย
ไปละ
มาเร็ว
ไปละ
นี่ไงออฟไปละ
บ๊ายบาย อ้าวทำไมรถมันติดอ่ะไปเร็ว
เอ้ยเอ้ย
อ้าวเฮีย
มานี่นี่
เธอดันพี่อ่ะ
ไม่ใช่พี่ดันหนู นี่อ้าวได้ไงได้ไง
เฮ้ย <laughs>
เป็นบ้าวะ
เธออันดัน
หนูจะปิด มานี่
<laughs>
ขึ้นก่อนมาตามมา เอาพี่อยู่ไหนอะ
ไม่บักด้วยเนอะ ไปแล
เริ่ม้บักละเริ่มละเริ่มละ
ว <laughs>
ตามมา
มาก่อนก็ได้
ไปไปขับกลับทางเดิม
มาก่อนก็ได้
<laughs> แม่งขับแบบเนี้ยไม่มีหวังเลยอ่ะ
อ้าว
อ้าว เดี๋ยวหนูไปซ่อมให้อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ เอาว่าอยู่นิ่งๆไงเจ้า
สวัสดีก็พิมพ์ ก็พิมพ์
เมื่อกี้เห็นเห็นแกนด้วย
สวัสดี
นี่ไง
และน้องก็ทำจะทำสิ่งที่ก็พีไม่อยากให้ทำ
เฮ้ยอย่า ระเบิดเหรอ
มีรับประชาจากสวรรค์ที่มาระเบิด
ระเบิดอะไร ออฟโรดอย่าระเบิดไม่งั้นเดี๋ยวพี่จะไม่ให้เล่นแบบนี้เลยนะ
อืมไม่ได้เล่นแบบนี้เลยเหรอ
นี่หนูต่อกับเพื่อนหนูต่อกับเพื่อนอ่ะเพื่อนหนู
ฉันชนะ
<laughs>
หยุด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 
ไม่หยุด
หยุดเลย
หยุดนะ
เอ้ยระเบิด
เฮ้ยนะอย่าจุดเลยพี่อุตส่าห์สร้างนี่ออฟโรดอ่ะที่ไหนเสีย
เอาก็มีตามบัญชาไง
อ่า เธอนั้นพี่อ่ะ
ก็ตามก็พีก็พีมานี่ก่อน
เดี๋ยวหนูกำลังตามไป
ถ้าพ่อพ่อก็พีมาถ้า
ขึ้นไหมออฟโรดขึ้นขึ้นรถไฟไหมขึ้น
ก็พีถามอะไรอยากไปเล่นด้วยใช่ไหมไม่เกิน งอน
เล่นไหมออฟโรด
เธอเธอนั้นพี่อ่ะ
แลบลิ้นอะไรแล้วก็ทำเฉยว่าอยู่
ถูก
ไปเร็วที่สุดแล้วนี่หนูไปเร็วเร็วเร็วนะ
เออ ได้ตื่นได้
พี่นั่นแหละจังหนูหนูจะมาด้วยความเร็วสูง
ได้ <laughs>
คือพี่ตามหนูมานะ เข้าใจไหม
สร้างอะไรดีเนาะจุดรับสร้างมหัศจรรย์ระเบิดดีไหม
ใครเข้ามาเนี่ย
เอ้ยมันละเมิด
อืมใครจะไปทำงานเรา ทีนี้เราก็ใช้บล็อกอีกนิดหน่อย
<laughs>
เฮ้ยนี่ใครเนี่ย
เพื่อเป็นการ
ใครเนี่ย
วันพรุ่งนี้ราคาน้ำมันลดลงค่ะ ใครอ่ะแต่งตัวเสียบหล่อเลย
สตีฟ ใครอ่ะ
เดี๋ยวหนูมานะเดี๋ยวหนูมาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อ่า
อืมเข้าแมป
ไปเปลี่ยนตัวอีกแล้วเหรอ
ก็มีน้องเข้าแมปก็เพียนเลยบอก ลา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 ทำได้
เพราะว่า
อ่ะ
ขับไล่ไม่ไว้ไม่อนุญาตขับไล่ประท้วงพี่พี่มาดูภาษาน้องแล้วกันนะภาษาน้องคือประเทศไทยพี่ภาษาน้องเดี๋ยวน้องพาไปดู
เฮ้ย
นี่พี่ภาษาน้องนะอันนี้ภาษาน้องนะประเทศไทยจงเจริญ
แล้วเมื่อกี้ใครขึ้นมาใครเข้ามาแต่งตัวตลอดเลย
อันนี้ของน้องนะภาษาน้องนะ
ไม่เข้า
ภาษาฉันนะห้ามแตะนะ
เต็ง กัน
นี่นี่นี่ลงบาสนามที่กระจอกมากพี่มาดูตรงนี้อ่ะ
อุ้ยนั่นนั่น ที เอ็น ที ไม่ใช่
อ่า
แต่ละคน สภาพไม่น่ารอด ทุกคนไปเราไปเล่นในนู้นกันไป